มาแรงแซงทางโค้ง Madame Web หนังเรื่องต่อไปของจักรวาลมาเวลฝั่งโซนี่ Major Movie Talk Short News สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับเรื่องราวข่าวสารในวงการภาพยนตร์นะครับ มากันเป็นประจำทุกสัปดาห์แบบนี้ครับ ที่ YouTube Channel Major Group ครับ เรียกว่าสำเร็จอย่างถล่มทลายนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man No Way Home น่าจะทำให้ Sony เนี่ยอยากจะขยายจักรวาล Spider-Man ในมือออกไปให้เร็วที่สุดและก็กว้างที่สุดครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยดูเหมือนว่า Sony เองจะสร้างจักรวาล Marvel ในฝั่งตัวเองขึ้นมานะครับ แต่ Spider-Man No Way Home ก็ได้ทำให้หนังที่เกี่ยวกับ Spider-Man ทั้งหมดเนี่ยเชื่อมโยงกันครับ เหมือนกับใยแมงมุม แล้วก็มีความเชื่อมโยงไปหาจักรวาลใหญ่อย่าง Marvel Cinematic Universe อีกด้วยครับ จนถึงตอนนี้นะครับ Sony Picture เองก็น่าจะยิ่งมั่นใจเลยครับในการสร้างหนังซูเปอร์ฮีโร่ครับ เพราะไม่ใช่แค่ Spider-Man No Way Home เรื่องเดียวครับ มันผนวกเข้ากับความสำเร็จของหนังชุด Venom ด้วยครับ โดยก่อนหน้านี้มีข่าวมาตลอดนะครับว่าโซนี่กำลังวางแผนจะสร้างจักรวาลเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่รวมถึง supervillain วายร้ายในฝั่งของตัวเองออกมาเช่นเดียวกันครับ ก็มีโปรเจกต์อย่าง Silver and Black ที่เราได้ยินกันมานานนะครับ แต่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างสักทีครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีข่าวว่าจะมีการสร้างหนัง Spider-Woman ออกมาเช่นเดียวกันครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้นเหมือนกันครับ แต่กลายเป็นว่าไอ้ที่มาแรงแซงทางโค้งตอนนี้กลับกลายเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Madame Web ครับ Madame Web เป็นหญิงชราตาบอดนั่งรถเข็นนะครับ แต่มีพลังโทรจิตปรากฏตัวครั้งแรกในการช่วยเหลือ SpiderMan ในการตามหาเหยื่อที่ถูกลักพาตัวไปครับ และที่เรียกว่า Madame Web เนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวละครตัวนี้จะต้องสวมเครื่องช่วยชีวิตที่มีลักษณะคล้ายแมงมุมเอาไว้นั่นเองครับบอกแบบนี้อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับว่าโซนี่จะสร้างหนังเกี่ยวกับตัวละครที่มันดูแล้วมันจะขายได้หรือเปล่าแบบนี้นะครับ แต่ถ้าตามหนังสือการ์ตูนเนี่ย Madame Web เองจะส่งต่อพลังของตัวเองไปให้กับจูเลียคาร์เพนเตอร์ครับหรือว่าสไปเดอร์วูแมนแล้วก็กลายเป็น Madame Web คนที่2ครับซึ่งดูจากรูปลักษณ์แล้วนะครับเรื่องราวของ Madame Web เองก็น่าจะเหมาะกับการเอามาทำเป็นภาพยนตร์ได้อย่างไม่ยากเย็นครับตามข่าวมีการรายงานว่าคนที่จะมารับบทเป็น Madame Web ก็คือ ดาราสาวที่มีชื่อเสียงมาจากภาพยนตร์ชุดอีโรติกอย่าง Fifty Shades of Grey ครับนั่นก็คือดาโกต้าจอห์นสันนั่นเองครับข่าวบอกว่าจริงๆแล้วโซนี่เนี่ยปั้นโปรเจกต์นี้มานานพอสมควรนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกับดาราหญิงระดับ A-list ของฮอลลีวูดหลายต่อหลายคนครับจนสุดท้ายมาลงเอยที่ดาโกต้าจอห์นสันครับตัวของดาโกต้าจอห์นสันนะครับหลังจากโด่งดังจาก Fifty Shades of Grey เนี่ยระยะหลังๆก็ดูจะไปเน้นรับงานแสดงนอกกระแสมากยิ่งขึ้นครับซึ่งถ้าการเจรจาลงตัวจนได้มาเล่นเป็น Madame Web ก็น่าจะเป็นการกลับมารับบทในหนังซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มใหญ่เป็นครั้งแรกของดาโกต้าจอห์นสันครับ ส่วนผู้กำกับนะครับทางโซนี่วางตัวเอาไว้ให้ดูแลโปรเจกต์นี้ก็คือ S.J. Carlson ครับที่มีผลงานในการกำกับซีรีส์มากพอสมควรครับแต่ Madame Web เองอาจจะไม่ได้เป็นตัวละครที่มีบทบู๊อะไรมากมายนะครับโปรเจกต์นี้ก็เลยมีท่าทางว่าน่าจะเปลี่ยนแปลงจากหนังสือการ์ตูนมากพอสมควรครับซึ่งจากทิศทางของข่าวที่เกิดขึ้นนะครับแฟนๆเขาก็เชื่อว่าโซนี่เนี่ยหันมาสร้างหนังที่เกี่ยวกับตัวละครที่เกี่ยวข้องกับ SpiderMan โดยตรงครับแทนที่จะสร้างหนังซึ่งเกี่ยวกับตัวร้ายไปเรื่อยๆทีละเรื่องทีละเรื่องทีละตัวทีละตัวเหมือนที่เคยวางแผนเอาไว้ครับนั่นอาจจะเป็นสัญญาณครับว่า Sony Picture เองมีการวางแผนจะสร้าง Spider-Verse เวอร์ชันภาพยนตร์ให้เร็วที่สุดในอนาคตครับ นี่แหละครับ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ Sony Picture Universe of Marvel Character และ Spider-Verse ในมือของ Sony Picture ครับ ซึ่งในอนาคตอันใกล้นี้จักรวาล Marvel ในมือของ Sony จะออกมารูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน ผมว่าไม่นานเกินรอแน่นอนครับ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจีนวิเฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ